มาซ่อมเขานะคะเพื่อน หญ้ากะหลายพ่อหญ้านะคะ พอเราดำอยู่จอบๆอยู่นะคะ ไอ้ยา ยังไงคุณป๋า เป็นไงคุณป๋า เอิญเพิ่นมาดำหน้าน้ำดู เอิญเพิ่นมาดำหน้าน้ำดู
นี่ล่ะ
นี่เด้
ดำนาเด้อดำนาเด้อ อย่าหูแต่กินเด้อ มาดำใช้กัน เออ ดำนา รู้จักไหมดำนา เออ อืม ลำบากย้อนปากนี่ละมนุษย์ ปากตัวก็
กินเท่าใดก็บ่พอติพ่อ
เขาเราใหญ่ๆก็หมด ป่าในท้องทะเลหลายๆก็หมด โอ้ต้องกินอีหลีเลยคน ไม่เป็นจังซี่ เห็นว่ากล้าดีมัน ดำลงมันบ่ทันโดนมันเขียวเด้นี่
จ้าพ่อ
เขียวน้ำข้น
นั่นแหละขยันเลยเนาะวันนี้เนาะมันกีบดีเนาะพ่อเนาะ จ้า ยากก็ค่อยเฮ็ดเอาจ้า
เอิบ
ยากก็ค่อยเฮ็ดเอาบ่เป็นหยัง
สามหมดได้ที่ให้นี่เราละก็
ยิ้มแล้วที่พ่อ
ซุ่มนั่นกันค่อย มันมากอยู่ลก
เดี๋ยวไอ้ที่ถอนออกอันจะอันนั้นอยู่อันจะมาซ่อมคือเก่า ถอนแล้วก็ เฮ็ดแบบนี้แหละพ่อ ตากร้าก็ซ่อมคือเก่า
ผมจะให้รถติดเราละ
เสียดายแม่ <coughs> เสียดายแม่พ่อ
ไม่ได้อยู่แล้วต้องตีเลย
ค่อยๆเฮ็ดเอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวเฮ็ดเอาเฮ็ดป้าพอจิบมาเฮ็ด <coughs> เวลามัน แตกกอแตกร่วงเขาสิสิมาโอ้ยสะไคร้เฮ็ดจังซี่นะ <coughs> อันว่า
โอ้ยจะได้มา เบิ่งหมอลำจน วันที่สิบห้านี่
<laughs> จ้า นั่นละนั่นละดำได้แล้วเขาก็ไปฉลองเมืองหมอลำ คำผุนบ่พ่อ
คำคุณ
อ๋อ แปลว่าคนนี้
ตีตลาดแตกแล้วมาเป็นตีตลาดแตกแล้วคำคุณ
อ๋อแปลว่าเขาเจ้า นิยมแล้วเนาะ
อืม เจ๊จุ้ยแม่บักอัดพนักพี่น้องมันตัวเป็นหัวหน้า
อืม
คณะนี้
จ้า
หัวก็หัววังมาวัง นี่แหละหัวเสียเม่งจางมานี่แหละ
จ้า อืม จ้า พ่อก็ไปจ้างมาเด้อบัดนี้เด้อ
ก็หยิบ จากตัวถึงเลขงวดที่มานี่
จ้า
ให้บุญเดือนชีนี่ห้อย
แม่นบ่จองไว้ใส่บุญเดือนสี่แล้วบ่
เออ เออ
ดำง่ายอยู่ดอกฟ้า
หัวหน้าก็สิบอกลูกน้องตัวพักกันเฮ็ดดีๆจังซี่ล่ะมันมีงานบ่เศร้า
จ้านี่แล้วพ่อ
บ่ได้ใช้ตัวเงินก็ได้ตัว
จ้า
อืม สองเทื่อแล้ว นี่แหละเทื่อที่สามจะได้เบิ่ง
อืมของบ่เพ่นดิเหรอ อ๋อ อีหลีเหรอว่าเขาเจ้าไปหลายบ้านแล้วเหรอพ่อ
นะ
แต่เฮาบ่ได้ไปเนาะ เฮาบ่แม่นนักไปหาเมืองปานนั้นจ้า พ่อเมืองหลักก็มากันบ่บัดนี้ อืม
บ่มีเท่านี้เนาะเนี่ยเบิ่งก็ได้
จ้า หนังก็บ่มีแล้วเนาะสมัยนี้เนาะ
อืม หนังก็มันอิ่มแล้ว
เมืองโทรทัศน์ก็ได้หนังนะจ้า
นอนอยู่บ้านเบิ่งโทรทัศน์อยากนอนก็ห่มผ้าปุ๊บปิดปุ๊บนอนจ้อย
จ้า
บ่ได้ไป ก็ความลำบาก
จ้า อันนั้นกับแผนกหาบก้านะคะเพื่อน มันถอนยากนะคะได้ บ่หลายนะคะฮอดยี่สิบมัดอยู่บ่พ่อ มื้อวานเฮาได้จักมัด
พออยู่มาสี่มัดเจ้ อยู่กันเหลือหกมัดบ่ นี่พอ เหลือสิบสองมัดว่าว่านี่
จ้า
โอ้
ไม่เป็นไรคุณภาพคุณภาพจ้าเฮาก็แซ่เอาทีละต้นเนาะ จ้า เดี๋ยวสิลงมาดำน้ำพ่อนะคะ
คันนั้นคุ้มจะให้ไต่กันมานี่โอ้ยบ่ได้พอสิบดอก
จ้าบ่เป็นหยังค่อยๆเฮ็ดเดี๋ยวก็แล้วคือเก่าจ้า แผนก
เดือดมันเลยก็ยังขับเจ็ดเจ็ดเจ็ดอยู่
<laughs> แผนกหาบก้ากำลังใส่ถุงเท้า มาดำน้ำกันเด้อค่ะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เจอกันไหมนะคะ โอเคเดี๋ยวจะลงไปดำน้ำพอนะคะสวัสดีค่ะ